มาดูตลาดหุ้นไทยกันสักหน่อยนะคะเมื่อวานนี้หุ้นไทยเนี่ยแหมปิดไปก่อนที่จะทราบนะคะว่าไฟเซอร์เองนะคะประกาศความสำเร็จนะคะสำหรับการพัฒนาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพถึง 90% แต่หุ้นไทยก็ขึ้นไปแรงนะคะเมื่อวานนี้ขึ้นไปถึง 25 จุดทีเดียวบวกไปกว่า 2% นะคะปิดไปที่ 1,285 จุดนะคะเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาในช่วงหลายวันทำการทีเดียวนะคะแต่ไม่ใช่แค่หุ้นไทยค่ะเพราะว่าหุ้นเอเชียก็แรลลี่ขึ้นมานะคะหุ้นไทยเนี่ยไปทำสถิติสูงสุดในรอบ 7 สัปดาห์นะคะแต่ถ้าไปดูตลาดหุ้นเอเชียก็จะพบว่าค่อนข้างสดใสทีเดียวค่ะอย่างนิเคอินะคะก็ขึ้นไปกว่า 2% นะคะจีนก็ขึ้นไป 1.8% ฮั่งเส็งฮ่องกงก็ขึ้นไปกว่า 1% เช่นเดียวกับคอสปีเกาหลีใต้หรือว่าเวสเต็ไต้หวันนะคะซึ่งก็พบว่าตลาดหุ้นไทยขึ้นมาค่อนข้างมากกว่าค่าเฉลี่ยในภูมิภาคด้วยเช่นเดียวกันนะคะถามว่าแล้วควรทำยังไงต่อนะคะทาง KGI บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าจริงๆแล้วหุ้นไทยนะคะกลุ่มหุ้นที่กลับมาโดดเด่นเห็นจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่ค่ะเพราะว่าราคาเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างมากทีเดียวนะคะดังนั้นน่าจะเห็นการซื้อกลับมาปิดสถานะ short หรือว่า short covering จากนักลงทุนต่างชาติซึ่ง KGI ประเมินไว้ก่อนจะทราบข่าวของไฟเซอร์อีกด้วยนะคะส่วนกลยุทธ์การลงทุนค่ะเลยอยากให้เน้นไปที่หุ้นใหญ่แต่ถ้าเซ็ตใกล้ 1,300 จุดนะคะอาจจะต้องทยอยลดพอร์ตลงมาก่อนย้ำนี่คือคอมเมนต์ก่อนที่จะทราบข่าวของไฟเซอร์นะคะนั่นคือมุมมองของ KGI ค่ะส่วนมุมมองของโนมูระนะคะก็ออกมาใกล้เคียงกัน บอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอย่างที่คุณธนัทบอกไว้นะคะว่าไม่ใช่ประเด็นเรื่องของวัคซีนค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่หุ้นทั่วโลกปรับขึ้นก็เพราะว่าโจไบเดนเข้ามาครองตำแหน่งนะคะในส่วนของผู้นำสหรัฐคนที่ 46 ซึ่งนั่นเองก็จะเป็นอานิสงส์สำคัญนะคะที่ทำให้เกิดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและถ้าสภาสูงถูกครองโดย Republican เองนะคะการผลักดันแผนที่สุดโต่งเช่นการขึ้นภาษีการจัดการกับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ยากดังนั้น pro business อาจจะยังมีอยู่เป็นต้นนะคะซึ่งเรื่องนี้เองก็ทำให้โนมูระประเมินนะคะว่าถ้า Biden เนี่ยชนะการเลือกตั้งแบบที่เห็นผลจะเข้ามาสู่ตลาดหุ้น emerging market หรือว่าตลาดเกิดใหม่ทันทีนะคะเนื่องจากว่าบรรดาสหรัฐอเมริกาน่าจะสานสัมพันธ์ค่ะกับบรรดาพันธมิตรต่างๆในภูมิภาคเอเชียนะคะเพื่อทำให้การค้าการขายมีมิติที่ดีขึ้นรวมถึงการสนับสนุนพลังงานสะอาดก็จะทำให้เป็นผลดีกับประเทศเกาหลีใต้ด้วยค่ะเพราะว่าเขามีอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ไฟฟ้ากลยุทธ์การลงทุนโนมุระก็เลยแนะนำไว้แบบนี้นะคะว่านักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางถึงสูงนะคะควรจะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหุ้น 10% ค่ะ แต่ใครรับความเสี่ยงได้ต่ำหน่อยก็เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหุ้นประมาณ 5% ด้วยกันนะคะ และใครอยากจะลงทุนผ่านกองทุนรวมโนมุระบอกว่ามี 2 กองทุนที่น่าจะตอบโจทย์สำหรับโจไบเดนที่เข้ามาครองตำแหน่งผู้นำ 1 ก็คือ TMB COF นะคะ หรือว่าที่ลงทุนในหุ้นจีนนะคะ 2 ก็คือ B Asia ที่ได้รับอานิสงส์เต็มๆจากตลาดหุ้นเอเชียนั่นเองค่ะ